อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์คุกกี้รันนะครับ ก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ วิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์นะครับ ก็ เมื่อเสาร์ที่แล้วนะครับ ก็ผมได้เล่นเซตตัวใช้สัตว์เลี้ยงตัวซาลาเปาแพนด้าเนาะนะครับ ก็ผลปรากฏคือทำเก็บเหรียญได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือได้แสนห้านะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะได้ประมาณแสนห้าขึ้นนะโหถือว่าได้เยอะนะ ที่จริงอ่ะมีน้องอยู่คนนึงเขาบอกว่ามันมีโอกาสได้ถึงแสนหกแสนเจ็ดไงถ้าถ้าจังหวะดีนะเออถ้าจังหวะดีมันมันมันได้มากกว่านี้นะครับผมว่าตัวซาลาเปาแพนด้าน่าจะเก็บเหรียญได้ดีกว่าตัวสัตว์เลี้ยงของมันอ่ะอันนี้ในความรู้สึกของผมนะนะครับเพราะตอนนั้นที่ใช้เซตสัตว์เลี้ยงของมันคือใช้เพชรของมันเองเลยอะตัว อะไรนะมันชื่ออะไรนะ เนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยสิงโตอะไรเนี่ยไลออนเนี่ยก็คือได้ผมได้ประมาณแสนสามกว่าเองนะครับ อ่ะเสาร์นี้นะครับผมจะใช้เซตเดิมผมผมบอกไว้เมื่อเสาร์ที่แล้วแล้วนะครับว่า คือใช้เซตเดิมแต่จะมาลองวิ่งใน episode หนึ่งกันบ้างครับ นะครับแล้วก็เสาร์หน้าก็จะไปลองวิ่งใน episode ห้านะครับก็คือใช้เซตเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยเนาะไม่เสียเวลา จะมาลองวิ่งใน episode หนึ่งนะครับว่าจะเก็บเหรียญได้เท่าไหร่นะครับและจะเก็บเหรียญได้ดีเท่า episode สองหรือเปล่านะครับอ่ะเราไปวิ่งกันเลยครับ อ่ะผมสุ่มไอเหรียญสองเท่าไปแล้วนะครับ อ่ะขอตรวจดูก่อนครับเผื่อผมลืมอะไรอะไรไป อ่ะไปเลยครับ มาดูกันครับว่า episode หนึ่งจะได้กี่เหรียญนะครับ อันนี้เป็นการแค่ลองเฉยๆนะครับอยากรู้ไง ตอนนี้ สามพันสี่ร้อย แล้วครับ อ่า bonus time ครับ แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าใช้เซตคุกกี้รสกล้วยเนี่ย เวลาตอนที่เลือดมันใกล้หมดอ่ะ ตอนที่มันแสดงกายกรรมอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย แน่นอนที่เพื่อนๆทราบนะครับ ก็คือต้องกระโดดเอาระยะทางนะครับ เพื่อให้มันไปได้ไกลขึ้นนะครับ และจะเก็บเหรียญได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ คือมันเป็นมันเป็นเทคนิคอยู่แล้วไง ที่แบบหลายคนทำนะครับ โอ้แสนสี่แล้วครับ โอ้เชลีเดอร์มาครับ อ่า แฟรี่มาครับ กันชนได้ เลือดใกล้หมดแล้วครับ จะทันมะเนี่ยไม่น่าทันวะ อ่า กระโดดเอาระยะทางสักหน่อย จะได้ไปได้ไกลขึ้น เนี่ยจังหวะนี้เลยครับ ที่เลือดมันหมดเนี่ย ก็ก็ต้องกระโดดเอาระยะทางด้วยนะครับ นี่อย่างนี้เลยครับ โอ้สองหมื่นแปดแล้วครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ สามหมื่นหกแล้วครับ โห เยอะเยอะดี โอ้ สี่หมื่นแล้วครับ โอ้ กล่องลุง เยี่ยมครับ อ่า ผัดสองครับ ผัดแรกนี่ สี่หมื่นกว่าเหรียญนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าผมจำได้นะ เหรียญดิบ เหรียญดิบที่ผมเก็บอะ ถ้า ถ้ายังไม่รวมโบนัสจากสมบัตินะ ผมจำได้ว่าตอนนั้น ตอนที่วิ่งเสาร์ที่แล้ว อี พี สองอะ ตอนนั้นได้ประมาณ ห้าหมื่น กว่าเหรียญเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมว่ายังไง episode สอง ยังไงก็ต้องเก็บได้ดีกว่าอยู่แล้วครับ แต่ผมแค่อยากจะมาลองเฉยๆไง อืม มาวิ่งใน episode อื่นอะนะครับ เลือดใกล้หมดแล้วครับ อ่า จบละ มาดูกันครับ ได้แสนสามนะครับ ก็ถือว่าสู้ episode สองไม่ได้นะครับ ได้แสนสามนี่โหเท่ากับที่ใช้สัตว์เลี้ยงของมันเลยนะ เนี่ยผมจะเก็บได้ประมาณนี้เนี่ยแหละ ตอนที่ผมใช้สัตว์เลี้ยงของมันอะตัว Banana Lion อันนั้นอะนะครับ โอ้โห ได้ตัวสมส่วนสมบัติระดับสูงสุดอะก็ยังดี เอาไว้เปิดสุ่มสมบัติประจำเดือนไงนะครับ เก็บไว้ โอ้ ได้แป้งนำโชคด้วย อ่า ใส่ไปเลย อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ วิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ถือว่าได้แสนสามก็ยังไงก็สู้ episode สองไม่ได้นะครับ episode สองนี่เก็บได้เยอะกว่านะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวในวันเสาร์หน้านะครับ ผมจะลองไปวิ่งใน episode ห้ากันบ้างครับ ว่าจะเก็บเหรียญได้เท่าไหร่ก็รอติดตามดูนะครับ ก็ใช้เซตเดิมนี่แหละครับ ก็คือสัตว์เลี้ยงซาลาเปาแพนด้านะครับ คุกกี้ ผัดแรกวิ่งผัดเหมือนกัน สมบัติก็เหมือนกันครับ ใช้วีต้าแล้วก็ดาบไฟนะครับ อ่ะไว้เท่านี้กันนะครับสำหรับประจำสัปดาห์นี้เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ได้ ถึงหมื่น sub ถึงแสน sub เร็วๆนะ เพราะเป้าหมายของผมคือแสน sub ขึ้นนะเพื่อเพราะว่าผมอยากได้โล่รางวัล YouTube ไงนะครับ มันเป็นความใฝ่ฝันของผมมากว่าเออว่าอยากได้โล่รางวัล YouTube ในชีวิตเออสักครั้งในชีวิตอ่ะนะครับ อ่ะไว้เท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ